ได้ทายต่อไป ครับวันนี้ก็จะมาทำผัดกะเพราให้ดูครับกะเพราสไตล์ผมนี่คือผมใช้นะครับเนี่ยครับเต้าเจี้ยว ลงไปเจียวเลย ระวังมันฟงนะครับ ว่า มันน้ำมันจะฟงใส่นะครับ คำว่าฟงนี่คือเป็นภาษาลาว เป็นน้ำหัวเราะ คำว่าฟงนี่คือว่าพุ่งใส่หรือกระเด็นใส่นะครับ เสร็จปั๊บนะครับพอเจียวเต้าเจี้ยวลงไปปั๊บผมก็ใส่พริกคราวนี้ พริกที่ตำไว้นะครับ กะเพราสูตรผมเนี่ยมันจะ ถามว่าพิสดารไหมเอาเต้าเจี้ยวลงไปเจียวก่อนมันเป็นการเพิ่มความหอมให้กับอาหารนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วัตถุดิบเท่าที่มีนะครับ ทำให้ได้ทำให้เกิดรสชาติที่ เรียกว่าสุดยอดหรือเปล่าไม่รู้ถ้าบอกว่าสุดยอดผมยกตัวไงไม่รู้ อ่ะสุดยอดก็ได้ <laughs> นะครับเสร็จปั๊บนะครับ ก็เจียวพริกให้หอม นะครับเจียวพริกให้หอม หอมเสร็จปั๊บ นี่ผมก็จะใส่ สิ่งที่ผมจะผัดลงไปละ เห็ดนะครับ อันนี้ก็มีเห็ด นางฟ้านะครับกับ เห็ดหูหนูนะครับ ลงไปนอกนั้น มันก็จะสุกหมดแล้ว เปิดไฟนิดหน่อย เร่งไฟนิดหน่อยครับ เสร็จปั๊บฟองเต้าหู้ทอด ที่ใส่ฟองเต้าหู้ทอดนี่ก็เพื่อเพิ่มความหอมนะครับและก็รสชาติสัมผัสนะครับ ของการขบเคี้ยวเวลาเพราะฟองเต้าหู้นี่คุณสมบัติเขาจะเป็นอ่าเหนียวเหนียว นุ่มหนับนุ่มหนับหน่อยนะครับ เพิ่มรสสัมผัสขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากรสชาติอื่นๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยโปรตีนกระเฉดทอดนะครับ ที่ในระหว่างนี้ผมก็จะต้อง ปรุงแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่ปรุงตอนนี้เราจะไม่สามารถเคี่ยวให้มันหอมได้ นี่ผมใช้ ซอสยี่ห้อยี่ห้วนเชียง คือจริงผมไม่ค่อยสนใจเรื่องยี่ห้อซอสหรอก แต่ถ้าเลือกได้ถ้ามีตังค์หน่อยก็จะซื้อซอสยี่ห้อคิโคแมน มาใช้นะครับแต่พอดีไม่มีตังค์ พูดง่ายว่าจนครับก็เลยไม่ได้ซื้อซอสคิโคแมนก็ซื้อซอสราคาถูกที่สามารถหาได้ตามท้องตลาดนะครับ ทีนี้ ผมก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลที่ผมใช้ในการทำอาหารส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้น้ำตาล น้ำตาลธรรมดาทั่วไป ผมใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ เพราะน้ำตาลปี๊บเนี่ยมัน มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าความหวานที่ไม่หวาน หวานออกไปถ่ายเดียวนะครับมันจะมีความหวานมันอยู่ในตัว นะครับผมก็จะใส่ข้างๆนะครับ ให้ให้มันละลาย ตอนนี้ผมยังไม่ใส่น้ำคือผมต้องการให้ให้ให้เกิดความหอมก่อน นะครับ การเพิ่มรสชาติอย่างแต่แต่หลายท่านไม่ไม่ไม่ค่อยชอบใช้เกลือนะครับชอบใช้ซอสใช้อะไรอย่างเดียวเลยคือจริงๆแล้วการที่ได้รสความหอมของวัตถุดิบของอาหารจริงคือก็คือการใช้เกลือนะครับ อันนี้เป็นเกลือไอโอดีนเสริมไอโอดีน เพราะว่าคนที่ทานเจส่วนใหญ่ก็จะไม่มีโอกาสได้ทานอาหารทะเลอะไรเท่าไหร่นะครับก็ใช้เป็นเกลือไอโอดีนนะครับ นี่ก็เป็น เต้าหู้ทอดนะครับ เต้าหู้ทอด แล้วก็ พระเอกของผมวันนี้ก็คือว่า ครับนี่ผมก็ใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วนะครับ ใส่ลูกชิ้นใส่เครื่องต่างๆลงทีนี้ ผมยังไม่เติมน้ำนะครับแต่ว่าผมจะเคี่ยวไปเรื่อยก่อน คือผัดให้เกิดความหอม หอมของของ พริกแล้วก็ ซอสที่ผมเพิ่งใส่ลงไปนะครับแล้วก็ให้เข้าเครื่องเข้าเกลือเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมผมยังผมยังไม่ใส่น้ำตาลน้ำตาลเออ เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรอ่ะน้ำตาลทรายนะครับก็คือจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือไม่ก็ ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับที่ใช้ ก็เหตุผลก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ของสุขภาพหรือว่าอะไรหรอกครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความอร่อยล้วนๆเลย เพราะว่าการใช้น้ำตาลพวกนี้มันจะทำให้ เกิดความหวานละมุนนะครับ นี่ครับผมก็จะใส่เพิ่มลงไปอีก หมดยังหมดแล้ว เอาแค่หมดนะครับ เอาเงียบ ให้เกิดความหวานละมุน ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ไม่ใส่วัตถุดิบอย่างอื่น แล้วจะรู้ได้ไงว่าว่าว่าพอแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราถึงเวลาเราต้องใส่ก็ดูจากง่ายๆครับดูจากก้นกระทะ กระทะเริ่มเริ่มมีอาการติดแล้วครับ เริ่มมีอาการติดกระทะแล้ว ผมก็จะใส่น้ำ ไม่ได้ใช้น้ำซุปแต่อย่างใด <laughs> ใช้น้ำอะไรเนี่ยน้ำ ครีมทิพย์นะครับ น้ำสะอาดครีมทิพย์ยี่ห้อประจำ ผมก็ผัดไป นะครับ คราวนี้มา อุณหภูมิมันจะเริ่มชะงักแล้วในกระทะภายในกระทะอุณหภูมิจะเริ่มชะงักแล้ว ในระหว่างนี้อย่าเพิ่งใส่ผักหรือใส่อะไรเลยนะครับเพราะถ้าใส่ผักหรือใส่กะเพราใส่อะไรลงไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าการใส่ใบกะเพราในช่วงที่ว่าอุณหภูมิยังไม่พีคพอยังไม่สูงพอในการทำกับข้าวเนี่ยไม่ทำให้กลิ่นของกะเพราเนี่ยออกมาได้น้อยมากนะครับบางทีอาจจะเหม็นเขียวไปเลยก็ได้กับผักบางชนิดนะครับก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปใส่ในระหว่างที่ว่า อุณหภูมิภายภายในกระทะยังยังต่ำอยู่ครับเดี๋ยวรอให้มัน ขึ้นสักครู่ก่อน ผมจะเอาพวกผัก ตอนนี้อุณหภูมิในกระทะก็ สูงสูงมากนะครับสังเกตได้จากควันนะครับ จากไอน้ำที่ขึ้นมา ครับ ร้อนมากแล้วเราก็ใส่พวกผักลงไป โอ้โหพริกเยอะขนาดนั้นเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะครับอันนี้เป็นพริกหวานครับ ผมเอามาไว้หลอกสายตา ชาวบ้านในเมืองเฉยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้กินจริงๆก็ ถ้ากินจริงๆกินแล้วก็เผ็ดนะครับ <laughs> พูดยังไง ครับ คนเราครับชอบดูกันแบบรูปลักษณ์ภายนอกเขาเห็นผมแต่งตัวอะไรโทรมๆแต่งตัวเหมือนกุ้ยข้างถนนอะไรเงี้ย เขาหาว่าผมเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร คือว่า แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดให้เราเป็นนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มได้ที่แล้ว เนี่ยครับข้อดีของการที่ว่าให้ให้ความร้อนภายในกระทะ สูงๆแล้วเราใส่ผักใส่อะไรลงไปเนี่ย ไม่ทำให้เกิดความสวยงามของสีสันของของวัตถุดิบนะครับ คือถ้าเราใส่ไปในระหว่างที่ว่าไฟมันอ่อนๆอยู่หรือว่า อุณหภูมิภายในกระทะต่ำอยู่เนี่ยมันจะทำให้สีผักนี่ซีดนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดสีสดใสขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ใบกะเพรานะครับ ว่า อยากทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะอันนี้ผัดค่อนข้างมากอยู่ นะครับ ครับอันนี้ก็ถึงเวลาที่ว่า มา ใส่ ใส่กล่องแล้วนะครับตอนนี้ เตรียมแพ็คกิ้งส่ง ลูกค้าครับคือจริงๆที่ผมทำตรงนี้มัน มันมันเป็นร้านป้ายครับมันไม่ใช่เป็นเป็นครัวหรืออะไรนะครับก็ถ้าเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมก็คือจริงๆแล้วมันเป็นบริเวณพื้นที่ที่ไว้ทำป้ายครับไว้เลื่อยไม้เลื่อยอะไรแต่ผมก็ ด้วยความชอบส่วนตัว ผมก็ดัดแปลงพื้นที่นะครับมาใช้ ทำอาหารได้ด้วยนะครับอาจจะ ไม่เรียบร้อยบ้าง แต่ก็ธรรมดาครับแต่ว่า ลูกค้าผมส่วนใหญ่ครับก็คือว่าเคยเคยเข้ามาเข้ามาแล้วที่ร้านนะครับเข้ามาที่ร้านป้ายแล้วแต่ทีนี้เขาก็ไม่ได้ ตำหนิติเตียนอะไรคือเขาคงรู้ครับว่า สไตล์ผมเป็นไงคือ มันจะดู โกโลโกโซหน่อยก็จริงแต่ผมก็เน้นความสะอาดนะครับเพราะว่าทำเหมือนทานเอง อันนี้คือไม่มีหน้าร้านแต่ผมก็ทำ ทำอยู่ทุกบ่อยครับทำ ทำเรื่อยๆครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทำเป็นกิจลักษณะทำเป็นทุกวันทุกวัน ก็คือทำ ทำเรื่อยๆมีคนมาสั่งเรื่อยๆครับอย่างวันนี้ก็คือ ก็คือ เป็นกะเพรานะครับ กะเพราราดข้าว นะครับ นี่ นี่ก็เสร็จไปชุดหนึ่งวันนี้ทำทั้งหมด ห้าสิบกล่องมั้งวันนี้ใช่ไหม ห้าสิบกล่องมันปะ ครับ เนี่ยครับ หน้าตาของกะเพรา ที่ผมทำเมื่อเมื่อตะกี้นี่นะครับก็ ถ้าถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่สั่งซ้ำจริงไหมฮะเนี่ยเนี่ยก็คือว่าดีจริงแหมพูดไปก็โม้อีกแล้วครับ ครับเนี่ยก็คือ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ดูน้อยไปหน่อยนิดนึงเราก็เติมนะ นี่ครับ กะเพราน่าทานไหมครับ